สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเป็นบรรยากาศเนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ ของหนองประจักษ์นะคะ เดี๋ยวพี่น้อยจะพาไปดูงาน Night The Museum นะคะ เป็นการเอ่อเปิดพิพิธภัณฑ์ในยามค่ำคืนนะคะ ให้ประชาชนเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ซึ่งสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนกลางคืนมีแสงสีเสียง แล้วเขามีดนตรีด้วยนะคะ เดี๋ยวค่ำๆพี่น้อยจะพาไปชมนะคะ ตอนนี้เรามาชมบรรยากาศ ยามอากาศเอ่อบรรยากาศยามเย็นของหนองประจักษ์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมยามค่ำคืนที่พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ Night The Museum ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อลังการไหมคะ แสงสีเสียงนะคะ ก็อันนี้จะเป็นบริเวณด้านนอก ด้านนอกงานนะคะ ซึ่งพี่น้อยก็พามาดูนะคะวันนี้ สวยงามไหมคะ พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อยจะพาเข้าไปชมงานข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปชมเลยนะคะ เพื่อนๆ เข้าไปชมงานนะคะ Let's go นี่ค่ะภายในงานนะคะ มีของขายค่ะ ส้มตำ น้ำปั่นนะคะ ไส้กรอกนะคะเพื่อนๆ พาชมบริเวณในงานนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะมีอาหาร อาหารค่ะ อาหารมาขายด้วยค่ะ ตอนนี้ดนตรี ดนตรีวันนี้ยัง ยังไม่ได้เริ่มเล่นค่ะ วันนี้จะเป็น เอ่อ วงคีตะกวีค่ะ ซึ่งเป็นวงดังในจังหวัดอุดรนะคะ ก็จะมาบรรเลงเพลง ดนตรีสไตล์เมืองเหนือให้เราฟังนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอาหาร ใครหิวก็มาซื้ออาหารไปนั่งทานค่ะ แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะคะ อ่า อันนี้ข้าวเกรียบว่าวบาร์บีคิวค่ะ นะคะ จะเป็นบริเวณ บริเวณรอบๆนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลย สวยมากเลยนี่ค่ะ ก็จะปูเสื่อ ปูเสื่อจับจองที่นั่งนะคะ ใครสามารถนั่งกับเสื่อได้ก็นั่งนะคะ ใครนั่งไม่ได้ก็มีเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้อยู่ด้านหลัง ก็จะ มีเสือนั่งฟังเพลง มีตะแคร่เห็นไหมคะ ตะแคร่ เทศกาลลานวัฒนธรรม นี่เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรนะคะ สวยมากเลยยามค่ำคืนนะคะ ชุดไทยมากันสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังดนตรีกันนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งรอดนตรีนะคะ นี่ค่ะ อะไรคะ อะไรคะ เขาเรียกอะไรคะ ภาษาอีสาน ข้าวโป่งเหรอ ข้าวโป่งนะคะ แต่ว่าที่บ้านเรียก ข้าวเกรียบว่าวค่ะ ข้าวเกรียบว่าว แล้วก็นี่ค่ะ ของขึ้นชื่อเลยค่ะ ไข่ปิ้งค่ะ ไข่ปิ้งนะคะ ไข่ปิ้งใช่ไหมคะ
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งนี่ค่ะ นั่งกินไข่ปิ้งก็เกรียบว่าวหรือข้าวโป่งนะคะ แล้วก็ นั่งชมดนตรีไปนะคะ เดี๋ยวเรารอดนตรีระหว่างที่รอเนาะพี่แพทเนาะ ไอ เดี๋ยวรอรอดนตรีค่ะ รอดนตรีค่ะเพื่อนๆ